สวัสดีครับ อยู่กับ Channel otakuultra นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Action Figure Marvel Legends Series Walgreens Exclusive Moon Knight นะครับ ก็ต้องพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้เลยทีเดียว เพราะว่าซีรีส์ก็กำลัง on air นะครับ ที่ถ่ายกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นวันที่ episode สี่เพิ่งจะ on air ใน Disney Plus Hotstar นะฮะ แล้วก็อ่ะถ้าใครได้ดู อี พี สี่ กันแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมเอามือไว้ถ้าใครยังไม่ดูก็ปิดเสียงจนกว่ามือผมจะออกไปเนาะอาจจะเป็น spoil นิดนึงก็คือถ้าใครได้ดู อี พี สี่ กันแล้วน่าจะเห็นฉากหนึ่งนะครับที่อ่า Steven อ่าไม่สิตอนนั้นเป็นมาร์คอยู่ในไม่ไม่รู้อยู่ในจิตหรืออยู่ในโรงพยาบาลบ้าอะไรสักอย่างนะตอนท้ายแล้วเขามองไปที่พื้นแล้วเจอกับเจ้านี่ Moon Knight แบบที่เป็น Action Figure นะครับเป็น Marvel Legends ซึ่งก็ใช้ตัวนี้นี่แหละไปทำนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนผ้าคลุมมีการแต่งให้แบบแตกต่างไปนิดหน่อยแต่ว่าตัวโมเดลก็จะเป็นตัวนี้เลยทีเดียวอ่ะโอเคกลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ Action Figure Moon Knight ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเป็น Walgreens Exclusive นะครับเผื่อใครไม่รู้ Walgreens เป็น feel แบบเป็นห้างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต and Pharmacy นะครับก็จะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีหลากหลายสาขาไซส์ขนาดก็จะประมาณใหญ่กว่าเซเว่นไซส์แบบถ้านึกภาพจิฟฟี่ในปตทนะฮะก็จะเป็นไซส์ประมาณนั้นเลยแล้วก็จะขายตั้งแต่แบบของเหมือนเซเว่นของสะดวกซื้อทั่วไปไปจนถึงยามีโซนขายยาเยอะๆแล้วก็จะมีขายของเล่นที่แบบเรียกได้ว่าเกรดเดียวกับของขึ้นห้างก็จะมีพวก Marvel มีพวก ดี ซี Hot Wheels อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นตัวที่ผลิตมาขายเฉพาะ Walgreens แต่ว่าภายหลังต่อมาก็เห็นกันตามแบบแหล่งออนไลน์ทั่วไปทั้งกลุ่มซื้อขาย Action Figure หรือว่าตาม eBay ตามอะไรก็แล้วแต่ก็จะมี Moon Knight ตัวนี้เต็มไปหมดเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันอาจจะเป็นของหายากหรือเปล่านะอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาแต่เป็นตัวที่พี่จึงนะครับแอดมิน Marvel Thailand Fanpage เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักก็เขาให้ผมยืมมารีวิวนะครับก็ต้องขอบคุณพี่จึงมากๆสำหรับตัวนี้นะไปรับมากับมือเลยพอดีว่าทำงานอยู่ใกล้กับที่พี่จึงอยู่พอดีนะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวนี้กันซึ่งช่วงนี้ก็จะไม่ได้พูดอะไรนะก็จะพยายามกอคลิปให้มันเร็วๆไปเอาละครับกลับมาเข้าเรื่องที่ตัว Action Figure กันเลยดีกว่านะครับ Moon Knight ตัวสีขาวตัวนี้นะครับเป็นชุดของ Moon Knight น่าจะเป็นตัวของเวอร์ชัน ปี สองพัน หัวเรื่อง comic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น comic เรื่องเดี่ยวของเขานะฮะ ก็แต่ว่ามันก็พูดยากแหละ เพราะว่า Moon Knight เนี่ยแทบจะแบบว่าหลายหัวเรื่องที่เขาโผล่มาเขาใส่ชุดประมาณนี้ คือมีรอยดวงจันทร์มี gadget อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีแค่ตอนประมาณปี สองพันสิบสี่ ที่เขาจะแบบแยกไปใส่เป็นชุดที่มีแบบสีขาวตัดดำชัดเจนเลย แบบในนี้ก็มีการทำเป็น Marvel Legends Series หรือ Infinite Series เนี่ย สามจุดเจ็ดห้า นิ้วออกมาเป็นชุดนั้น แต่ว่า สามจุดเจ็ดห้า นิ้วก็ไม่ทำชุดสีขาว original เหมือนกัน ผมก็ค่อนข้างงงกับ Hasbro เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าก็ตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปเป็น Walgreens Exclusive แล้วก็ออกมาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นชุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ โอเค เราจะมาดูรายละเอียดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ Moon Knight ตัวนี้ Moon Knight ตัวนี้ คือต้องบอกว่า มันดูเหมือนจะเป็นสีขาว clean ทั้งตัว แต่ว่าถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย อุ๊ย ดวงจันทร์หลุด เดี๋ยววางดวงจันทร์ไว้ก่อนนะฮะ เขาจะทำแบบว่าเงาสีแบบเทาๆดำๆมา ก็คือถ้ามองดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ขาวโล้น มันไม่ได้ขาวล้วนแบบเป็นขาวเดียวทั้งตัว แต่มันจะมีโทนสีเข้มๆมา เหมือน เหมือนกับสะท้อนแสงเงานะครับ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ผมชอบมาก เพราะว่า Moon Knight เนี่ยใน comic เนี่ย การที่เขาใส่ชุดสีขาวเนี่ย มัน มัน มันชัดเจนเลยว่ามันจะไม่ขาวตลอด มันจะมีอยู่ในเงา มันจะมีกระทบแสงอะไรก็แล้วแต่ทำให้แบบชุดเขาไม่ได้ขาวตลอดเวลานะครับ ก็ถือเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างดีนะ ผ้าคลุมก็จะเป็นสีขาวที่อย่างที่บอกจะมีแบบมีโทนเทาๆนิดนึง อ่ะเนี่ยยังตรง อ่า เรียกว่าอะไรผ้าโพกหัวดีไหมอ่ะ จะเห็นชัดเจนเลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างขาวนะ หันไปด้านหลังตรงนี้จะเทาเลย ก็ถือเป็นการแบบไล่เฉดรายละเอียดที่ค่อนข้างดีแล้วก็น่าประทับใจนะครับ หน้าของ Moon Knight นะฮะ ก็ปิดทั้งหน้าชัดเจนตาสีขาว คือรายละเอียดเหมือนกับ อ่า จะเป็น comic แอนิเมชันอะไรก็แล้วแต่ก็คือค่อนข้าง accurate มาก ค่อนข้างตรงมากนะครับ ตรงแขนจะเห็นได้ว่ามีเหมือนมัดมัดมัดตรงนี้ คือชุดเนี่ย Moon Knight ใน comic จะเป็นเหมือนชุดสแปนเด็กแนบเนื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีบางช่วงที่เหมือนชุดจะมีความ เป็นเกราะ อะไรบ้าง แล้วก็ส่วนเท่าที่เห็นใน ในซีรีส์ก็จะเป็นเหมือนแบบ จะ feel มัมมี่หน่อย คือจะมีแบบเหมือนผ้าผ้าผ้ามาคลุมทั้งตัวนะฮะ ก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้เนี่ย อ่ะ อันนี้เหมือน spoil accessory นิดนึง ก็คือจะมีหัวไม้เปลี่ยนเป็นอีกหัวนึงเป็นหัวสีดำนะครับ ก็ Moon Knight ถ้าแบบปรากฏตัวใน comic เนี่ยเขาจะแบบหัวขาวบ้าง สักพักก็หัวดำบ้าง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ คือบางทีเจออย่างที่บอกเจอเงาตกกระทบปุ๊บ ภาพก็จะออกมาเป็นหัวสีดำ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการเปลี่ยนร่างเลยหรือเปล่า คือผมผมไม่ได้เป็นเป็นแบบแฟนคลับ Moon Knight ที่ตามละเอียดนะเนาะ ก็อาจจะไม่รู้นี้ใครรู้เม้นกันได้นะครับว่าแบบเออเวลามันหน้าขาวกับหน้าดำเนี่ยมัน ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องของแสงเงาเนี่ยมันมันต่างกันไงบ้างนะฮะโอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าผ้าเนี่ยผ้าคลุมข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างหลวม เพราะว่า เขาไม่ได้ทำแบบติดติดมากับตัว เขาทำมาแบบสำหรับสวมถอดออกได้โดยเฉพาะก็คือถ้าเราถอดหัวออกแล้วก็ดึงผ้าออกได้นะครับ มาดูรายละเอียดพระจันทร์เสี้ยวก็เป็นการ paint มานะฮะ มีการสะท้อนแสงเล็กน้อย มีเข็มขัด gadget ของเขานะครับ feel แบทแมนเลยทีเดียว อ่ามีมีรอยพระจันทร์เสี้ยวข้างในด้วยนะฮะ ตรงนี้ขาวลงมาแล้วก็ตรงนี้มีพันๆนิดนึงนะฮะอ่ามาที่จุดขยับกันเลยดีกว่า เพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้มีอะไรมาก ก็เห็นได้ว่ามันขาวสวยอยู่แล้ว หัวหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ขึ้นลงได้เยอะแหละ แต่ว่ามันติดไอ้ตรงผ้าคลุมหัวของเขาทำให้มันขึ้นได้แค่เท่านี้ ก็จะได้เงยๆประมาณนี้นิดนึง สามารถโพสท่าเท่ๆยืนด้านข้างได้นะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ลงได้ อุดลงมาตรงผ้านี่จะขึ้นมา โอเค ต้องถอดลงนิดนึง แขนนะครับ จะมีจุดขยับสองจุดก็คือตรงไหล่กับตรงนี่ตรง ในนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร อกด้านนอกปีกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะปุ๊บๆนี้ได้ ก็เป็นหนึ่งในจุดขยับที่ Marvel Legends เนี่ยบางรุ่นก็จะมีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ ส่วน สามจุดเจ็ดห้า อย่าหวังเลยว่ามันจะมีนะฮะ แล้วก็ไหล่ขึ้นลงได้เท่านี้นะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบ ตรงช่วงต้นแขนหมุนได้ โอ้มีรอยกล้ามตรงนี้ด้วยนะฮะ ศอก double joint นะครับ เหมือนกับ Marvel Legends ทั่วไป มือ มืองอได้นะครับ งออย่างนี้ได้ หมุนได้ ช่วงตัวบนนะครับ เป็นแบบ โอ้โห ก้มได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็เงยได้เยอะด้วย ก็คือจะเป็นเหมือน Marvel Legends หลายๆตัวคือเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้เป็นแบบ อ่า อธิบายยังไงดี ไม่ ไม่ได้เป็นแบบ โค้งๆอีกแบบหนึ่ง ช่วงตัวก็หมุนได้นะครับ ตรงใต้เข็มขัดจะมีจุดขยับตรงนี้อยู่ ก็คือจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ก้มลงขึ้นลงได้ เข่าก็ เอ่อ ไม่สิ ขา หมุนได้ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ ต้นขาหมุนได้ เข่า double joint มีงานตามมาตรฐาน เอ็ม แอล นะฮะ นี่ตรงช่วงบูทเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะหมุนได้ตั้งแต่ข้างบนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงช่วงเท้าแบบบิดซ้ายบิดขวางอขึ้นลงได้ แล้วก็จะหมุนไม่ได้ เพราะว่าจะให้จุดขยับหมุนไปตรงนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นจุดขยับที่ ดี ครบครันตามมาตรฐาน Marvel Legends อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะค่อนข้างละเอียดแบบนี้อยู่แล้ว ถ้ามัน drop ไปมากกว่านี้มันก็จะแปลกนะ เราจะมาพูดถึง accessory กันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้มา ค่อนข้างที่จะจุใจในระดับหนึ่งเลย นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่มีพระจันทร์เสี้ยวที่เป็นอาวุธของเขานะครับ สามารถเอาไปใส่กับมือแบบนี้ได้นะ ก็จะใส่เข้าไปได้พอดี อย่างนี้ แต่ถ้าผมว่ามือขวาเนี่ย มือขวามันเหมือนเป็นมือ Marvel Legends ในแบบที่เอาไว้ถือปืน ซึ่งตัวนี้ไม่มีปืน แล้วแสงพระจันทร์เสี้ยวก็จะหลวม หลวมก็ด้านซ้าย ก็ นั่นแหละก็จะเห็นได้ว่ามือสองแบบนะครับ มือนี้จะเหมือนถือปืนแต่ไม่ไม่ลั่นไกอันนี้คือเหมือนแบบ เตรียมลั่นไกแล้วนะครับ แต่เขาก็ไม่ให้ปืนมาที่บอกก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่อีกอันนึง นี่จะมีพระจันทร์เสี้ยวใหญ่สอง พระจันทร์เสี้ยวเล็กสามนะครับ เอาไว้แบบว่า เหมือนใครจะโพสท่าปลาโพสท่าถืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีนี่ครับ มีมือมาให้เปลี่ยนเป็นมือกำหมัดอีกสองอีกสองมือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ อุ๊ยโหมันติดเทปมาทุกอันเลย อ่ะ ผมจะเปลี่ยน มือให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าลองเปลี่ยนดู เพราะว่าตั้งแต่ ได้ยืมตัวนี้จากพี่จึงมาก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยนมือเลยทีเดียว อ่ะนี่ ก็จะมีมือกำหมัดนะครับ จะใส่รายละเอียดเหมือนอ่าเป็นถุงมือของเขาก็จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเหมือนกัน คือแทบจะทุกอย่างของ Moon Knight จะเกี่ยวโยงกับพระจันทร์หมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็หัวเดี๋ยวจะไหนๆก็ไหนๆก็เปลี่ยนหัวให้ดูเลยทีเดียวก็ดึงออกมาง่ายๆเลย เพราะว่ามันจะไม่ได้แข็งมากขนาดนั้น ถือเป็นข้อดีนะครับ แต่ดึงก็ตอนใส่ต้องระวังหน่อย อันนี้อย่างที่บอกนะผ้าคลุมถอดออกมาได้ คือมันจะมีมันจะมีไอ้ตรงแท่นเนี่ยให้เสียบเข้าไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่มากหรอก เพราะว่าพอเราก้มลงมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องเล็งแม่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามให้มั่นคงหน่อยอ่ะเรียบร้อย นี่ เป็นหน้าดำแล้วนะครับ ก็จะคุ้นหูคุ้นตากันหลายๆคนอยู่แล้วนะฮะ Moon Knight ทั้งหน้าสีขาวทั้งหน้าสีดำ นี่ เอาละครับก็ อ่ะจะเห็นได้ว่าการที่เขาให้จุดขยับมาเยอะเนี่ยมันก็จะโพสท่าอะไรได้เต็มไปหมดเลยนะครับก็ แต่ผมก็คงไม่ไม่ได้มานั่งโพสให้ดูได้หลายท่าก็เอาเป็นว่า เราจะอยู่ที่ท่า ถือพระจันทร์เตรียมไฟแบบนี้แล้วกัน ค่อนข้างเฟี้ยวมาเราจะมาดูกล่องกันอ่ะเดี๋ยวใช้จุดขยับเท้าให้คุ้มหน่อยครับบิดเข้ามา มาดูกล่องของ Moon Knight กันบ้างดีกว่านะครับก็เริ่มจากพื้นหลังก่อนเลยนี่ ความพิเศษของมันคือมันไม่ใช่พื้นหลังแบบลายเอฟเฟกต์อะไรทั่วไปแต่มันคือหน้าของ Moon Knight มีตานะครับแอบคล้ายไอรอนแมนนิดนึง แล้วก็มีพระจันทร์เสี้ยวอยู่ข้างบนนะครับเป็นปาวุนจิน แล้วก็ เขาใส่ใจกับรายละเอียดของสีดีนะก็จะเห็นได้ว่าแบบมี รอยแสงเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของกล่อง นี่ Moon Knight นะครับเป็นฟอนต์ของเขาโดยเฉพาะเลยกล่องสีขาวใสละเอียดนะครับแล้วก็จะมีรูปของ Moon Knight อยู่ด้านข้าง แบบเท่ๆ ทั้งสองข้างนี่อย่างที่บอกนะแบบ พอเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ขาวทั้งตัวจะมีรอยดำดำๆ แล้วก็ Moon Knight ข้างหลังอ่ะลืมบอกไปมี accessory อีกอย่างคือตัวกระบองครับซึ่งอ่า มันไม่ได้มากับตัวที่พี่จึงให้ผมยืมมาก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อ่ามันหายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าพี่เขาไม่ไม่ได้มีอยู่แล้วนะฮะประวัติย่อๆนะครับ A Vision ก็คือจะเป็นแนะนำตัวของ Moon Knight นี่แหละในสองบรรทัด ไม่ได้บอกประวัติอะไรรายละเอียดมากก็แค่บอกว่าเออเขาคือ Marc Spector เขา เป็นฮีโร่เป็น Moon Knight ปะปะปะแค่นี้ก็แปลเป็นหลายภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสเปนแล้วก็อะไรก็ว่ากันไปรูปข้างหลังค่อนข้างอู้โอ้ไม่น่าเลย รูปค่อนข้างเท่นะ ลงมาข้างล่างก็รายละเอียดตามปกตินะครับ นี่เป็นตัวนำเข้ามาในไทยซะด้วย ก็สรุปสำหรับ Action Figure ตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสวย เพราะว่าการที่เขาเป็น character ที่ไม่ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายบนชุดเหมือนแบบ Iron Man หรือเหมือนพวก ธอร์อะไรพวกนี้ที่ชุดจะหวือหวาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำ Action Figure ออกมานะครับ เพราะรายละเอียดมันไม่ต้องเวอร์อะไรมาก ก็จะเห็นได้ว่า เออทำให้มันขาวทำให้มันมี แสงเงาตกกระทบทำให้มันมีรายละเอียดกล้ามเนื้อที่ชัดเจน แค่นั้นก็จะออกมาสมบูรณ์แบบแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า Hasbro ทำได้ดี ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ อาจจะมีขัดใจนิดนึงตรงที่ ก่อนก่อนรีวิวเนี่ยผมก็ไปย้อนดู comic บางหัวเรื่องของ Moon Knight มาก็เห็นได้ว่าเขามีช่วงที่ใช้ปืนสู้กับศัตรูด้วยนะครับ และเขาก็อุตส่าห์ทำมือเป็นมือถือปืนมาแล้ว ก็เลยคาใจว่าอย่างน้อย Hasbro ให้ปืนมาสักกระบอกก็ได้นะ มันจะได้แบบสม character หน่อยนะฮะ ก็อาจจะเป็นจุดเล็กน้อยที่ขัดใจนิดนึง แต่ว่า โดยรวมก็ไม่ได้มองว่ามันทำให้ ภาพรวมของ Action Figure ตัวนี้เสียหายมากเท่าไหร่ ก็เลยมองว่าเออมันค่อนข้างที่จะ perfect เลยทีเดียวตัวนี้ก็สำหรับผมนะ ให้คะแนนให้ เก้าจุดห้า เลยคือ แบบมันไม่มีสาเหตุอะไรมากให้หักอะถ้าหักเล่นๆก็อย่างที่บอกหักเรื่องปืนไป ส่วนเรื่องไม่มีกระบองนี่ก็ ก็โทษตัว Action Figure ไม่ได้ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอดีก็ยังไม่ได้คุยกับพี่จึงว่า พี่เขาไม่มีอยู่แล้วหรือว่ามันอยู่กับพี่เขานะฮะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปติดตามดู Moon Knight กันใน Disney Plus Hotstar อย่างถูกกฎหมายกันด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ดูอยู่ทุกสัปดาห์แหละตอนนี้คือติดงอมแงมเลยทีเดียวต้องชมว่า Marvel ทำได้ดีมากนะครับ เป็นอีกเรื่องที่แบบแหวกสไตล์อ่าไม่เหมือนซีรีส์เรื่องอื่นของ Marvel ไม่ได้เป็นแบบซีรีส์ฮีโร่จ๋าๆนะครับ ก็จะมี อ่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาไป แล้วก็ผมชอบตรง ความที่มันแบบเปิดโลกเทพอียิปต์นะฮะ ก็ คือมันมันเริ่มเป็นการนำตำนานเทพที่หลากหลายเข้ามาสู่ เอ็ม ซี ยู มากขึ้นจากที่มี Thor ที่เป็น ที่เป็น Norse อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อย่างใครเห็นตัวอย่าง teaser ของ Thor Love and Love and Thunder ก็จะเห็นได้ว่ามี Zeus มี Olympus โผล่มาแล้ว แล้วก็ น่าจะมองไปถึงอนาคตได้ว่าอาจจะมี Hercules มี Ares โผล่มาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มี Moon Knight ที่เปิดทางสู่เทพอียิปต์นะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็น เทพจากหลายตำนานมา เจอกันมาช่วยกันอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับใน comic ที่ เคยอ่านกันมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมตัวนี้นะครับเราขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์สองเพจของผมโอ้ไม่นะ เอาใหม่ กดไลค์สองเพจของผมนะครับโมเปเลอร์เพจฟุตบอลแล้วก็ Thailand Action Figure Review จะพยายามทำให้มากขึ้นนะครับ ช่วงนี้พอดีผมเริ่ม มีอาชีพทำงานแล้วก็อาจจะแบบอัพอะไรน้อยลงคลิปนี้ก็ กะจะถ่ายตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มาถ่ายตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าจะรีบตัดและรีบลงให้เร็วที่สุดละกันนะครับ เพื่อให้มันพอทันกับกระแส Moon Knight ก่อนที่ อี พี ห้า จะออกมานะฮะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ อีกไม่นานผมก็ต้องส่งตัวนี้คืนพี่จึงไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่จึงมากๆ ฝากขอบคุณอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็จะขอบคุณพี่อีกรอบตอนเจอหน้าพี่ตอนรับผมเอาไปคืนนะว่าที่ให้ผมได้สัมผัสและครอบครองตัวนี้เป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แม่งเท่มากๆเลยทีเดียว สวัสดีครับ